ซุปปักมี่นะคะ หรือว่าซุปขนุนนะคะ แบบไหนก็ว่ากัน ซุปปักมี่ค่ะ ซุปปักมี่ เดี๋ยววันนี้จะทำซุปปักมี่ เอ้ยเดี๋ยว วันนี้นกจะใช้อันนี้นะคะปลากระป๋อง เอ้ยปลาทูน่า จะใช้ปลาทูน่าด้วยกันกะว่าจะใช้ปลาทูน่าสักสองป๋องพอไหม หรือว่าจะน้อยไป เฮ้ยแกะไม่ได้
มันจะเยอะไป
เฮ้ยอะไรก็เราต้องเยอะไว้ก่อนสิ เรามีใบอันนั้นด้วยนะ เหลือ เหลืออยู่
อืม
ใบโหระพา
อืม
ก็จะหอมกันละตอนนี้
ใส่โหระพาเหรอ
ฮะ มันคือโหระพาหรืออะไรวะ
ใส่มิ้นท์ใบมิ้นท์
แค่สองอย่างก็พอแล้วมั้งใช่ไหม แค่
โหระพาไม่ใช่หรอกมั้ง
สาระแหน่
เออเออเออแต่ข้างในต้นหอมหอมอ่ะ
เดี๋ยวจะลองใช้สอง นกจะดูว่าสอง
ก็ให้มันกินกับอันนั้น
เออ จะดูว่าสองกระป๋องพอไหมทูน่า นี่นะคะ ทูน่าอยู่ในตลาดใช้ยี่ห้อไหนก็คิดว่าน่าจะได้ค่ะ นี่ ของนกจะลองเปิดสองกระป๋องดูนะคะ ด้วย ดูดูอันนี้นะคะ เราใส่หอมแดงไปแล้ว หอมแดง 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 ทุบๆ ให้มันพอบุบพอ
Translate.
ทุบให้มันพอบุบๆพอ เฮ้ย มันสีสวยมากเลย พอดีนะ
ชิมก่อนอืมกลิ่นอะไร
แสบเลยมันวะ
ดีดี
ไหนวะ
เออ
นี่นะคะ เดี๋ยวต้นหอมอืมหอม ฉันเอาเทปฉันเอาแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ เคี้ยวกรุบๆนะ
อืมอืมไม่ต้องไปไอ้นี่มาก มันจะเละถ้าเราให้มาก
มันจะเละใช่ไหม ต่อไปเป็นพริกผงค่ะ นกใช้พริกยี่ห้อนี้นะคะ แล้วแต่คนจะชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ไป วันนี้ใส่ไปประมาณ ไม่ใช้พริกคั่วเอง เพราะว่าคั่วเองเพื่อนข้างบ้านอาจจะเรียกตำรวจมาจับได้ กลิ่นมันเหม็นอลังการมาก <laughs> เขาอาจจะตกใจว่า อุ้ยยูทำอะไร นี่ค่ะพริกนี่เลยค่ะ ทูน่า นกใส่ทูน่าสองกระป๋อง ใส่ดูสองกระป๋องก่อนถ้ามันเนื้อไม่เยอะเดี๋ยวใส่เพิ่ม มีสี่กระป๋อง
เยอะไปก็ไม่ใช่เด้
เยอะไปก็
อืมไม่ใช่
มันจะยุ่ยไปใช่ไหม
อืม
สองกำลังดีใช่ไหม
อืม
นี่สองกระป๋องค่ะ บักมี่หรือบักขนุนเรานี่ค่ะ เอาไปไอ้นี่สอง เอาไปนี่สองนาทีนะคะ เราต้องเอาน้ำมันใส่ไหมไอ้น้ำ
ไม่ต้มเลย
ให้มันแห้งๆเลยใช่ไหม
อืมไม่ต้องใส่
เราใส่ปลาร้าได้ทีหลังใช่ไหม ปกติเราต้องใส่ปลาร้าไหมเนี่ย
อืม
แล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบใส่ไปเถอะแล้วว่าว่าไงเนาะ
อืม อืมใส่ไปเถอะนิดนึง
หยอดหยอดเหมือนเราตำส้มตำอ่ะ
ใช่
ไม่เห็นได้ตำก็ใส่มาใส่ต้องใส่
ใส่ใส่ อาหารที่สามารถเราต้องมีปลาร้านะจ๊ะนิดหน่อย นิดหน่อยเพื่อความนัว ยี่ห้อเนี้ย
ยี่ห้ออะไรแล้วนะ
สาระค่ะ
Is that live?
ฮะ
Is that live?
Yeah The video edit นกจะปรุงจากน้ำปลาร้าก่อนนะคะอันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน น้ำปลาร้าปรุงสำสำเร็จ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ละ
เอาไปก่อนเผื่อ นั่งก่อนไม่เป็นไร
นกว่ามัน เนื้อเนื้อขนุนใช้ได้นะคะสวยเลยแหละเนี่ย ตำเข้าไป ตำไปนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรสชาติใช้ได้ ใส่สาระแหน่สดๆไปค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปค่ะ นี่ค่ะหน้าตาแบบนี้ ว้ายตีลังกา
<laughs> กิ้งออกนะ
เอ่อ นี่ค่ะ จะทำให้ชอบชอบ อืม yes อืม too small เนอะเดี๋ยว
Not too small. Drink more slow.
สุดท้ายท้ายสุดนะคะ โรยถั่วไปอีก
เลย